ที่บริเวณศาลเจ้าพ่อบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ทางดร.พัฒนพงษ์จงรักดี นายกเทศมนตรีตำบลบางพลี เป็นประธานการเปิดโครงการสัปดาห์รณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งดำเนินการโครงการโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลบางพลี โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลและประชาชนเข้าร่วมโครงการ โครงการดังกล่าวถือเป็นนโยบายหนึ่งของทางเทศบาลตำบลบางพลี ที่ให้ความสำคัญ โดยจะทำการออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกปี ทั้งนี้เพื่อเป็นการรณรงค์ควบคุมและป้องกันการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในทั่วทุกหมู่บ้านในเขตพื้นที่ ตลอดจนเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน และลดภาระค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องนำสุนัขและแมวออกไปฉีดวัคซีนตามคลินิกเอกชน สำหรับในวันนี้ได้มีประชาชนต่างทยอยนำสัตว์เลี้ยง ทั้งสุนัขและแมว มาเข้ารับการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ทางเทศบาลตำบลบางพลียังได้มอบแป้งฝุ่นฆ่าเห็บหมัด และยารักษาโรคเรื้อน ให้นำกลับไปใช้ที่บ้านอีกด้วย
ว่ามันเกิดสาเหตุหรือว่า การฉีดวัคซีนทำอย่างไรแล้วก็เป็นอะไรบ้างบางชนิด สู่พระพันธ์นะครับสู่สัตว์อำเภอบางปะกงนะครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ